พระองค์เนี่ยบอกว่าพระองค์เป็นผู้สร้างสรรพสิ่งทั้งหลายพระองค์ไม่ได้เคลมพระองค์ไม่ได้เคลมพระองค์ไม่ได้อ้างอย่างเดียวพระองค์พิสูจน์ด้วยพระองค์คือเจ้าของจริงๆอัลลอฮ์เนี่ยได้บอกข้อมูลทางวิทยาศาสตร์สมัยใหม่เอาไว้ในกุรอานอย่างมากมายเกี่ยวกับเรื่องต่างๆพระองค์บอกพระองค์คือเจ้าของภูเขาพระองค์บอกลักษณะภูเขาเอาไว้ พันสี่ร้อย ปีในคัมภีร์เล่มนี้พระองค์บอกว่าพระองค์คือผู้สร้างน้ำทะเลพระองค์บอกเอาไว้ด้วยว่าน้ำทะเลเป็นยังไงน้ำน้ำจืดน้ำเค็มมาเจอกันเป็นยังไงมันมีสิ่งขวางกั้นอยู่ไม่ให้มันล่วงล้ำคุณสมบัติน้ำพระองค์เป็นเจ้าของนกที่บินอยู่พระองค์เป็นเจ้าของมนุษย์ที่ถูกตั้งครรภ์อยู่ในครรภ์มารดาพระองค์เป็นเจ้าของพระองค์เป็นผู้คุมระบบและพระองค์ก็บอกเอาไว้ในสุเราะห์มุมินเรื่องอาลักษ์เรื่องตัวอ่อนเรื่องอะไรต่ออะไรบอกเอาไว้อย่างถูกต้องหมดไม่ได้เคลมอย่างเดียวไม่ได้อ้างอย่างเดียวว่าเป็นเจ้าของแต่พิสูจน์ได้ว่าพระองค์เป็นเจ้าของที่แท้จริงและถ้าพิสูจน์ชัดขนาดนี้ข้อมูลที่บอกนี่มีมา พันสี่ร้อย ปีที่แล้วมาจากชายคนหนึ่งที่อ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ชัดเจนแล้วภาษาก็ไม่มีใครลอกเลียนแบบได้แถมยังมีข้อมูลทางวิทยาศาสตร์สมัยใหม่ให้ได้พิสูจน์ว่าพระองค์เป็นเจ้าของทั้งหลายเจ้าของภูเขาเจ้าของมนุษย์ปรากฏการณ์ทางธรรมชาติพระองค์เป็นผู้สร้างพระองค์เป็นเจ้าของ